ครับสวัสดีครับผมวัดนะครับจากเพจกรีนไลค์ฟาร์มลพบุรีนะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการใช้น้ำยา drop test นะครับที่ทางร้านจัดจำหน่ายอยู่ นะครับก็สามารถหาเลือกซื้อได้ทางช่องทางเพจนะครับหรือจะเข้าไปเลือกซื้อดูได้ใน Shopee ก็ได้นะครับเพราะว่าทางร้านก็ได้นำสินค้าบางส่วนลงไปใน Shopee แล้วนะครับใครสะดวกช่องทางไหนก็เลือกซื้อทางช่องทางนั้นได้เลยนะครับ ตัวน้ำยา drop test pH นะครับตัวนี้นะครับ จะบรรจุอยู่ที่ 10 cc หรือ 10 ml สามารถใช้หยดได้ประมาณ 370 กว่าหยดนะครับจากที่ผมลอง test ดูแล้วก็ขอชี้แจงก่อนนะครับว่า น้ำยา drop test ตัวนี้จริงๆแล้วไม่มีค่าแถบสีเป็นกระดาษมาให้จากโรงงานนะครับ เขาให้แต่เป็นไฟล์รูปมาผมก็ต้องเอามาปริ้นเองซึ่งจากที่ลองปริ้นหลายๆร้านดูนะครับค่าสีมันจะเพี้ยนกันนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่ค่อยตรงสักเท่าไหร่แต่หลักๆผมจะสอนให้ดูแค่3สีเป็นหลักนะครับในแถบสีเราจะเห็นมีสีเหลืองสีเทานะครับแล้วก็เทาอมม่วงแล้วก็ไปสีม่วงนะครับหลักๆแต่คราวนี้เดี๋ยวมันจะจำยากนะครับเราจำแค่3สีพอก็คือเหลืองเทาม่วงไว้นะครับในกรณีที่เกิดกระดาษหายกระดาษเปียกน้ำตัวนี้เปียกน้ำไม่ได้นะครับไม่กันน้ำถ้ามันหายนะครับเดี๋ยวในคลิปเนี่ยผมจะมาสอนว่าเราจะเช็คมันยังไงจะดูมันยังไงให้ โดยที่เราไม่ต้องพึ่งกระดาษก็ได้นะครับมันง่ายนิดเดียว ตัวน้ำยา drop test ตัวนี้นะครับจริงๆก็คือเป็นน้ำยาที่เราใช้ในการเช็คค่า pH ของน้ำที่เราจะใช้ในการปลูกผักไฮโดรเนี่ยแหละว่าน้ำเป็นกรดไหมนะครับน้ำมันมีค่ากลางเหมาะสมที่เราจะใช้ในการปลูกผักไฮโดรของเราไหมนะครับหรือน้ำมันเป็นด่างมากน้อยขนาดไหนนะครับเราก็จะใช้ตัวนี้เช็คนะครับ หลักๆตัวนี้ผมจะใช้ ควบคู่กับเครื่องวัด pH ซะมากกว่านะครับเพราะว่าเครื่องวัด pH เนี่ยเป็นอุปกรณ์ดิจิตอลที่ใช้ในการอ่านค่า pH ที่ค่อนข้างเห็นตัวเลขแล้วก็อ่านง่ายนะครับดูค่อนข้างง่ายแต่บางครั้งด้วยที่เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยบางทีมันก็อาจจะมีเพี้ยนบ้างนะครับ ซึ่งถ้ามันเพี้ยนโดยที่น้ำมันเป็นกรดแต่ไปอ่านว่าเป็นด่างหรือเป็นกลางอยู่เนี่ยมันก็ส่งผลกับแปลงผักของเราแน่นอนนะครับอาจจะทำให้รากของเราเน่าได้นะครับ ก็อาจจะใช้ตัวนี้แหละในการเทียบดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าค่าน้ำมันตรงกับค่าที่เครื่องวัด pH มันวัดได้ไหมหรือ ใช้สำหรับในการเทียบค่าว่า pH มันเพี้ยนไม่เพี้ยนยังไงนะครับเราจะได้ calibrate เครื่องวัด pH ของเราได้นะครับ อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้นะครับก็จะมี syringe นะครับตัวนี้เราจะใช้น้ำที่เราจะวัดเนี่ย15 cc ต่อน้ำยา1หยดนะครับ แล้วก็จะมีแก้วนะครับที่เราจะต้องใช้ แก้วผมแนะนำให้เป็นแก้วขาวขุ่นนะครับแบบนี้จะได้ดูสีได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็น้ำที่ผมเตรียมมาให้ดูในวันนี้นะครับก็ใช้จากน้ำที่ calibrate เครื่องวัด pH เนี่ยแหละนะครับจะได้ดูค่ากันง่ายๆนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น 4.00 ก็คือน้ำเป็นกรด ตัวนี้ก็คือ 9.18 ก็คือเป็นด่างไปเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดเครื่องก่อนตัวนี้ผมปรับไว้อยู่ประมาณ6นะครับpH 6 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้ง3ค่าเนี่ยสีที่ ได้ออกมาจะเป็นแบบไหนบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มนะครับจาก ค่า pH ที่ 4.00 ก็คือเป็นค่ากรดนะครับซึ่งไม่เหมาะเลยในการปลูกผักไฮโดรนะครับ ในการปลูกผักไฮโดรที่ดีนะครับค่า pH จริงๆเนี่ยควรจะอยู่ที่ 5.5 นะครับไม่เกิน 6.8 โดยประมาณนะครับแต่ 5.5 เนี่ยในสภาพอากาศที่ค่อนข้างร้อนจัดบางทีก็อาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดรากเน่าในแปลงของเราได้นะครับ หลักๆก็จะให้ปรับ pH อยู่ที่ประมาณ 5.8 นะครับไม่เกิน 6.5 นะครับจะดีที่สุดนะครับ คราวนี้ เดี๋ยวผม พามาดู 4.00 ก่อนนะครับเราจะใช้ไซลิงค์นะครับ ดูดน้ำขึ้นมาที่เราจะใช้ในการเช็คค่านะครับ 15 cc แล้วก็ฉีดลงไปในแก้วนะครับ ใช้น้ำยา drop test 1 หยดในการเช็คนะครับหรือ ถ้าใครคิดว่าสีมัน ออกไม่ค่อยชัดเจนจะใช้2หยดก็ได้นะครับแต่ไม่แนะนำให้เกิน2หยดนะครับเดี๋ยวผมจะลองหยดหนึ่งให้ดูก่อน ไป1หยดนะครับแกว่งแกว่งแกว่ง จะสังเกตดูดีๆนะครับไม่แน่ใจในคลิปมันจะเห็นชัดไหม น้ำมันจะเป็นสีเหลืองนะครับนี่คือน้ำที่เป็นกรด เดี๋ยวผมหยดให้ดูอีกหยดหนึ่ง เป็นสีเหลืองชัดเจนนะครับ อันนี้คือน้ำเป็นกรด หลักๆก็คือ จำไว้เสมอนะครับว่าถ้ามันเช็คออกมาแล้วเป็นสีเหลืองนะครับน้ำเป็นกรดแน่นอนเราไม่เอาค่านี้นะครับเพราะว่าสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดรากเน่าของผักในแปลงของเราแน่นอน ก็ให้ปรับด่างขึ้นนะครับถ้าใครเช็คเป็นสีเหลืองหรือถ้าใคร วัดค่าด้วยเครื่องวัด pH แล้วมันขึ้น 6 แต่เช็คน้ำออกมาเป็นสีเหลืองแสดงว่าเครื่องวัดของเราเพี้ยนนะครับทำการคาลิเบรตใหม่ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดู 9.18 ซึ่งน้ำเป็นน้ำด่างเลยนะครับ ดูดมานะครับ 15 cc แถวนี้ปลูกทานตะวันนะครับเมื่อกี้เสียงจุดประทัดไล่นกกัน ฉีดลงไปนะครับ 9.18 โดยปกติแล้วเนี่ย ค่าที่เกิน 6.5 ขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นสีม่วงนะครับม่วงอ่อนไปถึงม่วงเข้มถ้าม่วงอ่อนๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 6.5 นะครับถึง 6.8 โดยประมาณแต่ถ้าเกิดเกิน 7 ไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นม่วงเข้มค่อนข้างชัดเจนนะครับ1หยดนะครับ เห็นไหมครับเป็นสีม่วงเลย อันนี้คือ 918 หยดอีก1หยดนะครับ ชัดเจนนะครับตัวนี้ สีม่วงนะครับคือน้ำด่าง ไม่เป็นอันตรายกับรากผักของเรานะครับสามารถใช้งานได้แต่ปุ๋ยจะตกตะกอนเร็วมากนะครับพืชจะสามารถใช้ปุ๋ยได้น้อยลงนะครับเพราะว่าน้ำด่างทำให้ปุ๋ย A กับ B ของเราเนี่ยเกิดการเสื่อมสภาพหรือเกิดการตกตะกอนได้ง่ายได้เร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูค่า pH สุดท้ายกันนะครับที่ผมปรับค่าน้ำไว้ประมาณ 6.05 นะครับที่เห็นในคลิปนะครับก็จะเป็นค่า pH ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับในการปลูกผักไฮโดรโดยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณ 5.8 นะครับถึง 6.5 ไม่เกินนี้นะครับ ดูดมา 15 cc นะครับ ใช้ drop test 1หยดเหมือนเดิม จะสังเกตนะครับว่าน้ำมันจะค่อนข้างใสอมเทานะครับ ค่า pH ที่อยู่ประมาณ 5.8 ไม่เกิน 6.3 นะครับจะได้เป็นสีเทาแบบนี้เดี๋ยวผมหยดให้ดูอีกหนึ่งหยดนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นสีเทาเลยนะครับ ไม่ใช่สีเหลืองนะครับไม่ใช่สีม่วงนะครับ จะเป็นสีเทาแบบนี้ ถ้าเป็นเทา อมม่วงอ่อนๆนะครับก็ค่า pH จะอยู่ประมาณ 6.3 ขึ้นไปไม่เกิน 6.6 โดยประมาณนะครับ ถ้าเป็นที่ 6.6 ขึ้นไปเนี่ยไม่เกิน 7.0 มันก็จะออกม่วง ออกจะไปทางเข้มนิดนึงแล้วจะไม่เข้มเหมือนกับตัว 9.18 ที่ หยดให้ดูนะครับ โอเคครับเรามาสรุปตัวการใช้น้ำยา drop test สุดท้ายกันอีกทีนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าใครใช้จนชินแล้วหรือชำนาญแล้วตัวแถบสีตัวนี้ก็แทบจะไม่มีความจำเป็นเลยหลักๆเราก็จะดูอยู่แค่3สีนะครับก็คือถ้าเราเช็คออกมาแล้วเนี่ยมันเหลืองนะครับแสดงว่าน้ำเป็นกรด ซึ่ง ไม่ดีต่อการปลูกผักแน่นอนนะครับ อาจจะทำให้รากเน่าได้ เพราะว่าน้ำมันเป็นกรดไปแล้วนะครับ หรือเราใช้เครื่องวัด pH ของเราวัดค่าน้ำปรับค่าน้ำอยู่ที่ 6.0 แต่ใช้น้ำยาหยดดูเช็คออกมาแล้วเป็นสีเหลืองเครื่องวัดเราเพี้ยนต้อง calibrate นะครับ หรือปรับค่าน้ำที่ 6.0 นะครับ แล้วใช้น้ำยาหยดดูเป็นสีม่วงเข้มขึ้นมา แสดงว่าเครื่องวัดเราเพี้ยนเพราะน้ำมันด่างนะครับ หลักๆก็คือใช้อยู่ในแค่กลุ่ม 3 สีแค่นั้นในการดูเหลืองตีเป็นกรดนะครับ pH น่าจะต่ำกว่า 5.5 ฟันธงเลยนะครับว่าต่ำกว่า 5.5 แน่นอนนะครับ ไม่เหมาะในการปลูกผัก แต่ถ้าเกิดเป็นเทานะครับ ก็คือค่า pH ที่เหมาะสมในการปลูกผักอยู่ที่ 5.8 ไม่เกิน 6.3 นะครับ ถ้าเป็นเทาม่วงนะครับ ก็อยู่ประมาณ 6.3 ขึ้นไปไม่เกิน 6.6 โดยประมาณนะครับ แล้วก็ถ้า 6.6 ไม่เกิน 7.0 เนี่ยมันจะเป็น ม่วงอ่อนๆนะครับ ไม่ใช่ม่วงเข้มเหมือนตัว 918 ที่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในการใช้ตัวน้ำยา drop test นะครับ หรือใครยังสงสัยยังไม่เข้าใจตรงไหนก็ทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ทางช่องทางแชทนะครับ แชทของผมก็จะอยู่ใน QR code นะครับ จะอยู่ทางหน้าปกเพจนะครับ ลองเข้าไปยิง โค้ดนะครับ หรือ add ไลน์มาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้มีคลิปดีๆใหม่ๆ ผมก็จะมาอัปเดตให้ดูกันอยู่อีกเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ